ที่ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพรานพบศิลปินดาวรุ่งพุ่งแรงยอดวิวนับล้านกับผลงานเพลง
เรากำลังอยู่บริเวณที่จะแสดงจระเข้นะครับเนี่ย รอบแรก สิบเอ็ดโมงนะครับเรามารอกันแล้วครับ
หลายเด้อ จิรพันธ์
นี่ไอเฟลไอเอลกับคุณแม่นะครับ มารอแล้วครับ
ปะทะลูกทุ่งหนุ่มหล่อกับผลงานเพลง
มนต์คาถาครับแต่อย่างนะครับ
มาแล้วครับ
เอาละครับมีเพียงครูบาอาจารย์ครับบางสิ่งบางอย่างครับเล็กน้อยเจริญครับ
เริ่มแสดงแล้วครับ ปลุกจระเข้ก่อนครับ
เอาละครับสำหรับแขกผู้เกียรติทุกท่านก็หรือว่าน้องครับก็ดูได้ครับแต่อย่าเล่าเงินแต่ครับเป็นความเจอจระเข้ครับตามแม่น้ำรังคอนครับอย่าไปจับหางรังแบบนี้ครับ
กำลังปลุกจระเข้ครับให้
เอาละครับไม่ได้ครับอันตรายนะครับเราต้องตรวจสอบนะครับจะลงไปเล่นได้อย่างนี้ครับแต่ละท่านก็ได้ถูกฝึกกันมาครับเป็นเวลานานเลยครับ
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาโชว์หน่อยเร็ว
นี่ครับอ่าสังเกตดูฟันมันครับปฏิกิริยาที่ขายไปเรื่อยเลยครับ
ตอนนี้ก
เอาละครับอยากเข้าจุดพวกเรามีเวทมนต์คาถาครับบอกเลยว่าไม่มีครับผิดพลาดมาครับถึงโรงพยาบาลกันนะครับ
็เอาขึ้นมาจากน้ำจะหมดแล้วนะครับเนี่ย เตรียมตัวดูนะครับการแสดงครับ
เอาละครับแต่ละฉากแต่ตอนก็บอกเลยว่าอันตรายทุกฉากทุกตอนครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า มีอยู่ห้าตัวนะครับ
นี่นะครับฟันหกสิบหกที่แหลมคมของไทยครับจับตาดูหมอลำได้ดีครับเอาละครับไม่แน่นะครับอาจจะโดนจระเข้กัดก็เป็นได้นะครับ
เอาละครับจะสไลด์เข้าปากจระเข้นะครับ ฉากที่หนึ่งนะครับ ดูกันครับ
เอาละครับเคลียร์จระเข้สองครับนี่ครับดังคำโบราณของวัดครับจระเข้ของรอง น้องตัดใจไปใครกัดใครครั้บจับตาดูดีครับ
มาแล ว งับ
นี่ครับคนกัดจระเข้ครับเอาละครับตรบมือครับตรบมือหมดสองท่านเลยครับผม
ปรบมือ
อาไม่สนุกเท่าไหร่ อารมณ์ชาติครับได้ตัวครับนี่ครับจับหางรากขึ้นมาแบบนี้เลยครับ
ลากจระเข้มาแล้วครับ
นี่นะครับขึ้นมานะครับ
ลากมาแสดงครับ
เอาละครับฉากนี้ครับมาดูหมอเราครับบอกว่าครับ จะนำมือนะครับยัดเข้าในปากของจระเข้ตัวนี้ครับ
จะเอามือยัดเข้าไปในปากจระเข้นะครับ
เอาละครับจะอยู่รอดปลอดภัยไหมครับอ่ารับหน้าที่หมอสนองกันนะครับเอาละครับกล้องโดเตรียมถ่ายนะครับบอกเลยว่าฉันครับอยากกระพริบสายตาครับเพียงเสี้ยววินาทีเดียวครับจะอยู่รอดปลอดภัยไหมครับ
เขาจะเอามือยัดเข้าไปในปากจระเข้ ดูดู แล้วเดี๋ยวเขาจะเอามือยัดเข้าไปในปากจระเข้แล้ว
นี่ครับเวทมนต์มีครับคาถามีครับเล่นจริงเจ็บจริงนะครับ
เอาแล้วจะเอามือยัดเข้าไปในปากจระเข้แล้วครับ เดี๋ยวซูมดูก่อน เนี่ยซูมดูครับดูครับ อุ้ย
ครับ นี่ครับบอกเลยว่าแต่ตัวครับกัดทุกคนครับ
มาอีกแล้วครับ เดี๋ยวเขาจะเอามือเข้าไปแล้ว
อาครับอาครับเปลี่ยนกันครับอาครับครับไม่เวียนหยุดนะครับ อาครับลูกหมอลำครับอ่าสังเกตดูฟันมันครับมันจะเย็นก็คล้ายกันไปเรื่อยครับ
มาอีกแล้วครับ
โอเคครับพร้อมครับ โอ้ย โอ้ยเอามาไม่คุณหมอขอโทษครับโอโอเคครับหมอครับโอเคนะครับอ่าครับทางนี้โชว์ให้ดูนะครับโอเคเอ้ยขอร้อย อ๋ออีกครั้งนึงว่าขอร้อยนึงนะครับอ่าครับ อ่าตะเกียบนิ่งหนีหมอมาเห็นไหมไม่กัดแล้วออกไปจะได้เลยครับโอเคครับเพราะ
มาแล้วครับ ล้อม
โอ้ยอะไรคุณหมออะไรเล่า อะไร อ้าวแบงค์ร้อยขอบคุณอย่างมากครับขอบคุณสำหรับรางวัลนั้นถึงใจเล็กน้อยครับผู้ว่าหมอสองท่านเลยครับอ่าครับขอบคุณพี่ใหญ่ครับขอบคุณพี่ใหญ่ใจะดีครับอ่าขอบคุณครับสำหรับแบงค์ร้อยครับอ่าแบงค์ยี่สิบก็ได้ครับห้าสิบก็ดีเออ
ระวัง
อ่ะไปครับร้อยหนึ่งไปด้านหน้านะครับ อ่าครับดูคุณหมอสนองกันนะครับอ่าครับร้อยหนึ่งด้านหน้านะครับอ่าครับดูคุณหมอสนองครับกล้องวิดีโอเตรียมถ่ายกันนะครับ เอาละครับอย่ากระพริบสายตาครับเพียงเสี้ยววินาทีเดียวครับจ่ายรอบต่อไปบ้างครับ กล้องวิดีโอเตรียมถ่ายกันนะครับ นี่นะครับดูคล้ายๆจระเข้ไม่ยอมนะครับ เอาละครับจะแต่งจระเข้สัตว์ครับ บอกเลยว่าแต่ละฉากจะรับอันตรายอันตรายทุกฉากทุกตอนครับ นิ้วยังอยู่ที่หมออาตรบมือบนสองท่านนะครับผม ครับเปลี่ยนสิ่งถุงมือนะครับเป็นแบงค์ยี่สิบนะครับอ้าวได้ทีครับ ซื้อหวยก็ไม่ค่อยถูกครับทำอะไรไม่ประสบมักประสบผลครับการงานก็ไม่ค่อยจะดีครับอ่ารู้สึกว่าตัวเองทำอะไรพอจะดีไม่ค่อยดีครับทำอะไรพอจะได้ เป็นแบงค์ได้ยกแบงค์ให้หัวครับยกเหรียญให้หัวได้ผ่านนะครับ
ตอนนี้นะครับ เขากำลังจะมารับแบงค์เรานะครับไปใส่ในปากจระเข้นะครับ
อ่านะครับไม่ต้องห่วงครับเราก็จะฝากไปในปากจระเข้ครับให้แขกผู้เกียรติทุกท่านทุกใบนะครับอ่าทะเลของแบงค์ก็เชิญที่ฐานนะครับ
เดี๋ยวไอเฟลไอเฟลเตรียมตังค์มาแล้วยี่สิบบาท ครับ เขาจะไปใส่ในปากจระเข้นะครับ
อ่าครับเรามาปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีครับท่านกันเลยครับผม
มาแล้วครับมาแล้วครับอ้าวไอเฟลให้เขาเร็ว
อ่าครับอ่าครับการแสดงยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับยังเหลืออีกหลายฉากหลายตอนครับอย่าเพิ่งหนีจากไปเลยครับอ่าไปเยี่ยมได้ไม่เจอสนุกอ่าครับสำหรับแขกผู้เกียรตินะครับชื่นชอบกันนะครับจะมีโชคมีลาภนะครับอาจจะรู้ตัวเองมีโชคมีลาภหรือเปล่าก็ลองโยนเหรียญเข้าปากจระเข้อยู่นั่นครับ
ไอเฟลเร็ว
อ่าเป็นเหรียญครับโยนไม่ ผ่านครับอ่ารู้ว่าตัวเองจะไม่ฝากแบงค์ครับอย่าฝากไว้ในปากจระเข้ครับ
ตอนนี้นะครับเขารับตังจากไอเฟลไปแล้วนะครับก็เอาไปใส่ในปากจระเข้เรียบร้อยแล้วครับ
อ่าวิ่งของเราไปก็มือท่านเลยครับ สิ่งสำคัญของท่านอย่าลืมที่ฐานนะครับ นั่นครับเป็นเหรียญก็รับหน้าที่ก็บอกเราเลยครับอ่าครับจะอยู่รอบต่อไปครับแต่นี้ไม่ใช่แบงค์ไม่ใช่เหรียญครับแต่เป็นศีรษะนี่ครับจะยัดเข้าในปากจระเข้ครับ
หมอจระเข้จะเอาหัวเข้าไป
อ่าครับขอเวลาดูครับจะแต่งจระเข้กันครับนั่งลงต่อหน้าจระเข้ครับ
ในปากจระเข้นะครับ ดูกันครับ
อ่าครับนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วมันก็หมอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับปกป้องคุ้มครองกันครับ
นี่ครับจะเอาหัวเข้าไปในปากจระเข้นะครับ
อ่าครับวานของเราก็เอ็นการลงต่อหน้าจระเข้ครับจับจระเข้ครับนำศีรษะครับยัดเข้าไปเลยครับนี่เลยครับโบกมือบายบายจ้า พ่อแล้วก็หมอรันรันอีกครั้งนึงฝั่งนี้บ้าง โอเคครับอ่ามาดูฝั่งนี้บ้างครับ อ่าก็ไม่โดนเตรียมถ่ายเลยครับ อ่าครับไม่ดีเรานะครับยัดไปเลยครับครั้งที่สองครับบายบาย จัดหัวขัดต่อไปครับมาดูหมอเราบอกว่าจะอุ้มจระเข้ดูครับอ่าครับ
นี่ครับ
เอามาครับสองหมื่นห้าครับเรียนพ่อบ้านทุกตัวไหมครับ
กำลังอุ้มจระเข้นะครับ เห็นไหมครับน้องๆ
นี่นะครับกดชัตเตอร์รัวๆได้เลยครับ
กล้าอุ้มกันไหมครับ
ของเราอุ้มจระเข้ครับน่ารักเลยครับ
อุ้มจระเข้ครับ มีโบกมือบายบายด้วย
อ่าโอเคเลยครับผม
จระเข้โบกมือด้วยนะครับ ใครเห็นบ้างครับเนี่ย
พี่หนูเรียนพ่อบ้านทุกตัวไหม ให้พ่อซื้อให้สองหมื่นห้า